อำเภอจักราช ภายใต้การอำนวยการของร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์ นายอำเภอจักราช ร่วมกับ เจ็ด ภาคีเครือข่าย คือ ภาครัฐ ภาคศาสนา ภาคเอกชน ภาคสื่อสารมวลชน ภาควิชาการ ภาคประชาชน และภาคประชาสังคม ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้านยั่งยืน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา
โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนายั่งยืน
เอส ดี จี
มาประยุกต์ใช้ โดยการพัฒนาที่สมดุลยั่งยืน พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ความรู้ และเทคโนโลยี
หมู่บ้านเป้าหมายตามโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้านยั่งยืนของอำเภอจักราช ประกอบไปด้วย แปด หมู่บ้านดังนี้ หนึ่ง บ้านตะกุดเครือปอก หมู่ สาม ตำบลจักราช สอง บ้านทรัพย์เจริญ หมู่ แปด ตำบลคลองเมือง สาม บ้านหนองปืด หมู่ แปด ตำบลหนองขาม สี่ บ้านหินโคน หมู่ หนึ่ง ตำบลหินโคน ห้า บ้านบุใหญ่พัฒนา หมู่ สิบหก ตำบลหนองพวง หก บ้านหนองบัวตะแบง หมู่ ห้า ตำบลทองหลาง เจ็ด บ้านอุดมทรัพย์ หมู่ สิบหก ตำบลศรีละกอ และ แปด บ้านหนองไผ่ หมู่ เก้า ตำบลศรีสุข โดยอำเภอจักราชได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้านยั่งยืน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา
ระดับอำเภอ ระดับตำบล ระดับหมู่บ้าน รวมถึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผลในแต่ละหมู่บ้านเป้าหมาย เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่องและบรรลุผลสัมฤทธิ์โดยมีการจัดประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อสร้างความรับรู้แก่ประชาชนในหมู่บ้านเป้าหมาย
เรื่อง โดย
เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของโครงการดังกล่าว อำเภอจักราชได้ขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว ภายใต้เกณฑ์มาตรฐานหมู่บ้านยั่งยืน เจ็ด ข้อ และเกณฑ์การพัฒนาหมู่บ้านยั่งยืน โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ ข้อ หนึ่ง ด้านที่อยู่อาศัย ได้มีการซ่อมแซมบ้านและมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ยากไร้ที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกิ่งกาชาดอำเภอ
ข้อ สอง ได้ดำเนินกิจกรรมคิกออฟโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขทุกตำบล โดยดำเนินการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทุกภาคส่วน ซึ่งได้ดำเนินการกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันบ้านนี้มีรัก
ปลูกผักกินเอง
อีกทั้งยังมอบพันธุ์พืช ต้นไม้ ผลไม้ให้แก่หมู่บ้าน อีกทั้งยังได้มีการดำเนินโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริในหมู่บ้านเป้าหมาย รวมถึงการมอบพันธุ์ปลาเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ข้อ สาม ความสะอาด ได้ส่งเสริมให้หมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมทำความสะอาดคัดแยกขยะตามหลัก สาม อาร์
การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนทุกหมู่บ้าน
ข้อ สี่ ความสามัคคี ได้ส่งเสริมหมู่บ้านจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่หมู่บ้านเพื่อสร้างความสามัคคีและช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน
ข้อ ห้า ความร่วมมือ ได้ส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มอาชีพในหมู่บ้านเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และมีการจัดประชุมประจำเดือนทุกหมู่บ้านเพื่อชี้แจงข้อมูลข่าวสารของทางราชการแก่ประชาชน และการจัดประชุมประชาคมเพื่อจัดทำแผนหมู่บ้านของกม.ข้อ หก การปฏิบัติศาสนกิจประเพณีและวัฒนธรรม ได้ส่งเสริมประชาชนปฏิบัติตามหลักศาสนกิจและประเพณีต่อเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง
เช่น
การทำบุญตักบาตร ข้อที่ เจ็ด ความมั่นคงปลอดภัย ได้นำโครงการโคราชแคร์ยู โดยออกเยี่ยมติดตามผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวช และแนะนำผู้ที่เกี่ยวข้องดูแลอย่างใกล้ชิด โครงการรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เสพยาเสพติดและช่วยเหลือ โดยนำผู้เสพเข้าโครงการช่วยเหลือผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด
ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดนครราชสีมา สาขาจักราช
ทั้งนี้ อำเภอจักราชได้ขยายผลโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา
อย่างต่อเนื่อง เพื่อประชาชนได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนและสมดุล